สวัสดีครับ วันนี้ สี่สองห้า Degree จะมารีวิวกระเป๋าพกพานะครับ Remax Single นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าขนาดพกพาที่สามารถใส่พวก Smartphone Tablet และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไปไหนมาไหนได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรอบนอกกันก่อนนะครับเนี่ยคุณแชมป์นี่คือใส่มาเต็มพิกัดนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู
หนักไหมครับเนี่ย
หนักครับหนัก
อ๋อสังเกตได้ว่ามันยังไม่บวมเลยนะครับ
โอ้ อ่า นี่คือแบบพอดีครับ ใส่แบบพอดีพอดีกับไอ้ตัวกระเป๋า
แค่ แน่นๆแค่นั้นเอง
ใช่ใส่แบบเต็มนะฮะ นี่กระเป๋าด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ นี่คือด้านหลังนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นสายสะพายนะครับ สายสะพายที่เอาไว้
ปรับสายได้
ปรับได้แน่นอนครับ แล้วก็เอาไว้สะพายข้างนะครับ ข้างซ้ายหรือข้างขวาปรับตัวล็อกตามถนัดนะครับ เราก็ย้ายมาตามที่ถนัดนะฮะ ตัวช่องเนี่ยกระเป๋ามันมีสองช่อง เอ้ย นี่สองช่องหน้ากับช่องหลังนะครับ
ช่องสามกับช่องห้าป่ะครับ
ช่องสามกับช่องห้าไว้ดูละครครับ นะฮะ แล้วก็มีช่องด้านหน้านะครับ ช่องด้านหน้าเนี่ยเราก็จะไว้ใส่ของได้นะครับผม แล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีช่อง
ช่องไว้สอด
อ่า ช่อง ช่องไว้สอดครับ เวลาหนาวก็เอามือมาซุบให้อุ่นอย่างนี้ครับผม เออ นะครับ เป็นช่องเก็บของนั่นแหละครับผม อ่า แล้วตัววัสดุเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเทียม โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์นะครับ รูปร่างเนี่ย ดีไซน์การตกแต่งและการใช้สีเนี่ย ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ดูเท่และดูดีมากๆนะครับ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือความจุครับ กระเป๋าตัวนี้เห็นขนาดกระทัดรัดนะครับ เนี่ยให้ให้ดูเนี่ย ขนาดมันประมาณนี้เทียบกับฝ่ามือผมนะครับ แต่ว่ามันจุมากนะครับ เดี๋ยวใส่อะไรได้บ้างเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากช่องหน้าก่อนนะครับ ช่องหน้าเนี่ยมีความกว้าง นะครับ มีความกว้าง มีความกว้างอยู่มาก ทำให้ใส่ของได้ง่ายนะครับ เนี่ยฮะ อย่างที่ใส่เอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์นะครับ
เดี๋ยวผมช่วยถือให้ครับ
เออดีครับ หนักจังเลย นะครับ อ่า อันนี้อ้อ
เอ้ยอ้าวไปแล้วบลูทูธครับ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูใหม่ โอ้โชคดีนะเนี่ยว่ามันทนทานมันไม่พังง่ายๆ หูฟัง Remax Bluetooth นะครับ อ่า หูฟัง Bluetooth
ขายของเลยครับขายของ
อ่ะตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ใช้ชิปเสียงจากอังกฤษนะฮะ อ่า หูฟังบลูทูธช่องหน้านะครับ ให้ให้ดูด้านในช่องหน้าดูความกว้าง นะครับเออ
หมดแล้วเหรอ
ใส่ได้ อันนี้ อันนี้ใส่มาไม่เยอะ เอาไว้ใส่ของจุกจิกด้านหน้านะครับผม ต่อไป
จริงๆแล้วเราหาอะไรใส่ไม่ได้ต่างหาก
ไม่ไม่ อ่า นี่เวลาไปเข้าห้องน้ำด้านนอกบ้านนะครับ เราก็มีทิชชู่ส่วนตัว
ท้องเสียเหรอครับเนี่ย
ท้องเสียใช้ทั้งม้วนเลยนะครับ
พกเยอะขนาดนี้
โอเค นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เวลาไปดูทีวีที่อื่นแล้ว เอ่อ รายการไม่ถูกใจ
อันอันนี้แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะพกอย่างนี้
นะครับ ใช้กล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด นะฮะ ถ้าเกิดแบบบอลรายการมันไม่ถูกใจเราก็กดเปลี่ยนได้เลย
ในร้านอาหารก็เปลี่ยนมันเลย
อ่าอย่าลืมใส่ถ่านที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ถ้าเกิดวันไหนรู้สึกหัวเหม็น ใช้ Head and Shoulder นะครับ อ่า ตัวนี้พกพาได้
ท่าทางรังแคจะเยอะนะฮะ
รังแคเยอะนะครับ อ่า ตัวนี้แล้วเราก็พกพาโทรศัพท์นะครับเอสสี่
อ่าหนึ่งเครื่องอ่า
หนึ่งเครื่อง
เครื่องต่อมาปึ๊ดโน้ตสาม
อ่า โน้ตสามนะครับ
เติร์ด
iPhone หก Plus นะครับ
iPhone หก รวยนะเนี่ยเรา
เออ iPhone สี
สี่อีกอืม
่ นะครับ iPad mini สีดำนะครับสวย
มินิอ่า หนึ่งเครื่อง iPad mini อีกเครื่อง
สิเครื่อง เผื่อเครื่องที่แล้วแบตหมดจะได้มีใช้ต่อ
iPhone หกอีก
iPhone อันนี้เครื่องหลักอีกทีนึงนะครับ Note สี่ เผื่อ iPhone หก แบตหมดนะครับ หรืออยากเล่นแอปใน Android นะฮะ
นี่บ้านทำอาชีพอะไรเขาเนี่ย
ได้มาขายโทรศัพท์กัน นะฮะให้ดูด้านใน
หมดยัง อ่ะช่องนี้หมดแล้วทีที
หมดไปหนึ่งช่องให้ดูด้านในเทเทเท
หมดหนึ่งช่อง
โอเคเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน จะมีช่องใส่พวกของเล็กๆน้อยๆหรือปากกา
ใส่ชงใส่ชาร์จ
น้ำบัตรสายชาร์จ เออใส่ตรงนี้ได้
เออแบตสำรองอะไรเล็กๆใส่เข้าไปได้
จุมาก อย่างที่เห็นคือเนี่ยแค่ช่องเดียวเนี่ยใส่ iPad เข้าไปได้สองเครื่องโทรศัพท์อีกมากมาย Head and Shoulder หนึ่งอัน รีโมทหนึ่งอัน ทิชชู่สำหรับอื้อๆนะครับ ช่องต่อไป ตัวนี้เป็นหูหิ้วนะครับ เอาไว้หิ้วได้ถ้าเกิดมันมันอยากจะหิ้วนะครับ ก็อันต่อไปเพื่อนคู่คิดยามยากเดอะ
เออ อ้าวทำไมตัวมันเป็นสีแดงครับ
สงสัยมันร้อนใน
<laughs>
The Hulk นะครับ เวลาไปไหนเหงาๆเนี่ย เราไม่มีใครคุยด้วย เราได้มีเพื่อนคุยด้วยนะครับ
นี่นี่มันใหญ่ขนาดจุเดอะฮักเข้าไปได้เลยเหรอครับเนี่ย
อ่า ฮะ ครับผมใช่แล้ว The Hulk ทั้งตัวเลยนะฮะนะคือคือเอเวนเจอร์ทั้งตัวก็จุเข้าไปได้นะครับ
ตายแล้ว
อย่าให้เขาโกรธขึ้นมานะฮะต่อไป
อเมริกานี่อ่อนจริง
iPad iPad นะครับ เผื่อว่า iPad mini จอเล็กไปจะได้มี iPad Air ใช้นะฮะหนึ่งเครื่อง
ๆไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดครับ เอาไว้ไปโรงเรียนนะเนี่ย พอดีใส่ไม้บรรทัดจะเห็นพอดีเรื่องของความสูงนะครับ มันจะหนึ่งฟุต พอดีพอดีนะครับอ่า
เอาไว้ฟาดเพื่อน
อ่า ไว้ตีกับเพื่อนไม่ได้เอาไว้เรียนหนังสือ นะครับ
นี่คือ
เสี่ยวหมี ยี่
ยี่ยี่
ยี่ ยี่ คือไม่น่าใช้ น่าใช้นะครับ เป็นกล้อง action camera เอาไปถ่ายรูปได้นะ พกพา นี่ ยู เอส บี ของ iPhone นะครับ เอาไว้ถ่ายข้อมูล
ไลท์
คือตรงเนี้ย หมดแล้ว หมดยัง
นี่
อะไร
สารกันชื้น
สารกันชื้น พกได้เหรอ
มันมาอยู่ในนี้อยู่แล้วมีให้สองถุงด้วย
เยี่ยมเลยนะครับ นี่ด้านใน ด้านในนะฮะ คือก็จะเป็นแบบ
มีช่องซิปอีกช่องหนึ่งด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้ก็ไว้ใส่พวกของส่วนตัว ของที่ไม่อยากให้ปะปนอย่างอื่นหยิบง่ายๆนะครับ หมดแล้ว นั่นคือ Remax Single นะครับ หนึ่งใบสามารถจุของได้เยอะมาก อย่างที่เห็นใน iPad รวมๆก็สามเครื่องโทรศัพท์อีกมากมายและที่เหลือก็ของไร้สาระทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้น จุได้เยอะมากนะครับ เป็นกระเป๋าที่ ดีไซน์โดดเด่นนะครับ วัสดุดูดี แล้วก็ความจุเหลือเฟือครับ ใครเอาไปพกพาเนี่ยอยากจะใช้พกกับพวกแท็บเล็ต Smartphone ของส่วนตัวกระเป๋าตังค์เอ่ออะไรอ่ะ นาฬิกาจะพกแบบกุญแจรถอะไรพวกเนี้ย ก็จะใช้ได้เรียบร้อยดีนะฮะ นี่ครับ เยี่ยมมาก โอ้ยจะตีทำไม เหนื่อยเลยนะครับ โอเค ใครที่สนใจเชิญเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า ดีกรี ดอท คอม นะครับ ติดต่อมาทางทีมงานของเราได้เลยครับผม สวัสดีครับ